สวัสดีครับเพื่อนๆและสมาชิกทุกท่านวันนี้กลับมาพบกับอาจารย์เคนโดกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการทีเด็ดบอลวันนี้บอลสเต็ปสองหลังโกรายวันในวันอังคารที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ก็เช่นเคยครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโดในทุกๆวันเลยนะครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับอาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับวันนี้ก็เป็นคิวของฟุตบอลถ้วยนะครับเมื่อปลายสัปดาห์วันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเพื่อนๆเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับบวกหรือลบยังไงก็ คอมเมนต์มาพูดคุยกับอาจารย์กันบ้างนะครับที่ใต้คลิปครับขอแบบสุภาพสุภาพนะครับทุกท่านไม่ว่ากันครับทุกท่านครับสำหรับคู่แรกวันนี้นะครับก็เป็นการพบกันระหว่างบียาร์เรอัลนะครับพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเตะเวลาเที่ยงคืน สี่สิบห้า ของบ้านเรานะครับส่วนคู่ที่สองก็เป็นเชลซีพบกับยูเวนตุสครับเตะเวลาตีสามของบ้านเราเดี๋ยวเราไปดูคู่แรกกันเลยนะครับเริ่มกันที่บียาร์เรอัลเจ้าบ้านครับฟอร์มหกนัดหลังสุดของพวกเขาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ฟอร์มหกนัดหลังสุดของบียาร์เรอัลพวกเขาก็มีแพ้ให้กับบิลเบานะครับสองประตูต่อหนึ่งเสมอคาดิสนะครับสามต่อสามแพ้บาเลนเซียครับสองต่อศูนย์ชนะยังบอยครับสองต่อศูนย์นะครับเป็นฟุตบอลถ้วย แล้วก็กลับมาชนะเคตาเฟ่นะครับหนึ่งต่อศูนย์และครั้งสุดท้ายล่าสุดครับเสมอเซลต้านะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับก็เป็นการชนะสองเสมอสองแพ้สองครับส่วนฟอร์มหกนัดหลังสุดของแมนยูนะครับพวกเขาก็ชนะอตาลันตาสามประตูต่อสองนะครับเป็นฟุตบอลด้วยแล้วก็กลับมาแพ้แมนยูอ่าแพ้ลิเวอร์พูลนะครับศูนย์ประตูต่อห้าแล้วก็ชนะสเปอร์สามต่อศูนย์เสมออตาลันตาสองต่อสองครับแพ้แมนซิตี้ศูนย์ต่อสองและครั้งสุดท้ายล่าสุดนะครับแพ้ให้กับวัตฟอร์ดไปนะครับสี่ประตูต่อหนึ่งครับก็เป็นการชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สามนะครับส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันมาครับย้อนไปดูซะหน่อยนะครับรวมทุกถ้วยทุกรายการนะครับก็เป็นบียาร์เรอัลเสมอแมนยู ศูนย์ศูนย์ อ่าแมนยูเสมอบียาร์เรอัล ศูนย์ศูนย์ นะครับเสมอกัน ศูนย์ศูนย์ เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ และ ก็เป็นบียาร์เรอัลชนะไป สิบเอ็ดต่อสิบ นะครับเป็นการดวลจุดโทษนะครับในฟุตบอลถ้วยแล้วก็ครั้งสุดท้ายล่าสุดที่เจอกันครับเมื่อวันที่สามสิบเดือนเก้าปีสองหนึ่งที่ผ่านมาครับก็เป็นแมนยูอ่าเปิดบ้านชนะบียาร์เรอัลไปได้นะครับสองประตูต่อหนึ่งครับเจอกันทั้งหมดอ่าหกครั้งนะครับเป็นบียาร์เรอัลชนะไปได้หนึ่งครั้งแมนยูชนะหนึ่งครั้งแล้วก็เสมอกันไปทั้งหมดสี่ครั้งเลยนะครับส่วนตารางการแข่งขันของทั้งคู่นะครับอ่าลง เจ้าบ้านบียาร์เรอัลนะครับลงเตะมาแล้วสี่นัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนะครับได้เก้าเสียห้ามีเจ็ดคะแนนก็ตอนนี้รั้งอันดับหนึ่งของกลุ่ม F ขณะนี้นะครับส่วนทีมเยือนแมนยูนะครับลงเตะมาแล้วสี่นัดชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งได้แปดเสียเจ็ดนะครับมีเจ็ดคะแนนก็รั้งอันดับสองของตารางกลุ่ม F ขณะนี้นะครับก็คะแนนเท่ากันครับแต่ว่าผลต่างได้เสียเป็นบียาร์เรอัลดีกว่านะครับจึงอยู่อันดับหนึ่งครับ ราคาคู่นี้นะครับออกมาเป็นอย่างไรและเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคากันเลยนะครับ เลทเปิดมาวันนี้นะครับให้ทีมเยือนนะครับเป็นต่อเสมอหน้าน้ำนะครับเสมอแมนยูครับผมก็สูงต่ำเปิดมาที่สองลูกครึ่งควบสามลบสิบนะครับส่วนราคาของครึ่งแรกครับเปิดมาที่เสมอแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับส่วนสูงต่ำนะครับเปิดมาที่ สูงต่ำของครึ่งแรกนะครับเปิดมาที่หนึ่งลูกบวกสิบครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้นะครับอาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงก็ขอเลือกฟันธงไปที่ เลือกให้เชียร์แมนยูทีมเยือนไปดีกว่าครับวันนี้จารย์มองนะครับจากฟอร์มของทั้งคู่นะครับก็ค่อนข้างสูสีกันนะครับเพราะว่าฟอร์มของบียาร์เรอัลหกเกมหลังสุดพวกเขาชนะสองเสมอสองแพ้สองนะครับ ผลงานในสามนัดหลังสุดพวกเขาทำได้ดีเหมือนกันนะครับบียาร์เรอัลชนะสองครั้งแล้วก็เสมอไปหนึ่งครั้งนะครับส่วนแมนยูนะครับพอฟอร์ม สวนทางกันอย่างสิ้นเชิงนะครับฟอร์มช่วงช่วงช่วงหลังมานี้นะครับแมนยูฟอร์มพวกพวกเขานะครับค่อนข้าง ฟอร์มตกพอสมควรนะครับก็เสมอสามเกมหลังสุดพวกเขาเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปสองเกมนะครับนัดล่าสุดแพ้ให้กับวัตฟอร์ดเลยนะครับสี่ประตูต่อหนึ่งเข้าตาเหลือเกินนะครับบ่งบอกว่าโหช่วงนี้ฟอร์มไม่ดีนะครับแต่ว่าครับโซชาโดนปลดแล้วนะครับก็ วันนี้นะเปลี่ยนโค้ชใหม่อาจารย์ก็จึงมองว่าน่าจะทำได้ดีนะครับโอกาสคู่นี้นะครับอาจารย์มองว่าน่าจะกอดคอกันเข้ารอบนะครับโอกาสเสมอกันเป็นไปได้เยอะที่สุดครับเพราะว่าสถิติที่เจอกันมานะครับก็เสมอกันไม่ถ้าส่วนใหญ่นะครับเป็นแมนยูชนะได้หนึ่งครั้งแล้วก็เป็น บียาร์เรอัลก็ชนะหนึ่งครั้งเพราะว่ายิงจุดโทษนะครับอาจารย์จึงมองว่าวันนี้โอกาสที่เสมอในเวลาเป็นไปได้เยอะที่สุดนะครับอาจารย์แต่ว่าถ้าจะมีผลแพ้ชนะนะครับอาจารย์เลือกว่าที่แมนยูดีกว่าครับอาจารย์ก็ยังเชื่อใจพี่โดนะครับเวลาเตะฟุตบอลด้วยพี่โดก็ ชอบมักโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับชอบยิงประตูสำคัญสำคัญให้กับทีมอยู่เรื่อยนะครับอาจารย์จึงเลือกว่าวันนี้อิงแมนยูดีกว่าครับดูแล้วไม่น่าแพ้นะครับมีโอกาสเสมอกับชนะนะครับจึงเลือกว่าให้เชียร์แมนยูไปครับคู่นี้ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่อยากร่วมสนุกทายผลไปกับอาจารย์หรือว่าร่วมดูหน้าน้ำแบบอาจารย์แบบนี้หรือว่าจะสนับสนุนอาจารย์นะครับก็ add ไลน์กันมาได้ที่แอดโคปาเจ็ดแปดเก้านะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับเพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมาท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับในนั้น add กันเข้ามาได้เลยนะครับอาจารย์ก็กล้าการันตีนะครับเว็บนี้ก็เว็บนี้ เว็บดีมั่นคงปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ก็ฝากถอนไประบบ auto ทั้งหมดแล้วนะครับรวดเร็วปลอดภัยนะครับก็ add กันเข้ามาได้ครับ แอดโคปาเจ็ดแปดเก้าครับหรือว่าใครที่อยากพูดคุยส่วนตัวกับอาจารย์นะครับแบบ วี ไอ พี หรืออยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี บวกของอาจารย์หรือว่าอยากได้คู่บอลแบบ วี ไอ พี ของอาจารย์ก็ add ไลน์กันมาได้ที่ เคนโดโคตี้ เจ็ ดแปดเก้า ครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าเพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้นะครับท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ วี ไอ พี ของอาจารย์กันแบบฟรีๆทุกๆวันเลยนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับแอดกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคู่สุดท้ายวันนี้นะครับก็เป็นการพบกันระหว่างเชลซีพบกับยูเวนตุสนะครับแต่เวลาตีสามของบ้านเรานะครับไปดูฟอร์มของทั้งคู่ก่อนที่จะมาเจอกันในวันนี้นะครับพวกเขามีผ่านอะไรมากันบ้างครับเริ่มกันที่เชลซีเจ้าบ้านนะครับฟอร์มหกนัดหลังสุดของพวกเขาก็มี ชนะนอริชนะครับเจ็ดต่อศูนย์ชนะเซาท์แฮมป์ตันสี่ต่อสามครับชนะนิวคาสเซิลสามต่อศูนย์ชนะมอมโม่นะครับหนึ่งต่อศูนย์ไปฟุตบอลถ้วยแล้วก็มาเสมอเบอร์ลี่นะครับหนึ่งต่อหนึ่งและครั้งสุดท้ายล่าสุดครับชนะเลสเตอร์นะครับสามประตูต่อศูนย์ครับเป็นการชนะห้าเสมอหนึ่งนะครับหกเกมส่วนหกเกมหลังสุดของยูเวนตุสครับพวกเขาก็เสมออินเตอร์หนึ่งต่อหนึ่งนะครับแพ้ซัสซูโอโลนะครับสองต่อหนึ่งแพ้เวโรนาสองต่อหนึ่งชนะเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะครับเป็นฟุตบอลถ้วยนะครับสี่ต่อสองแล้วก็ชนะฟรีออหนึ่งต่อศูนย์และครั้งสุดท้ายล่าสุดครับพวกเขาชนะลาซิโอนะครับสองประตูต่อศูนย์ครับก็เป็นการชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองนะครับส่วนสถิติของทั้งคู่นะครับที่เคยเจอกันมาครับย้อนไปดูมีสักมีห้านัดนะครับเป็นอ่ารวมทุกถ้วยทุกรายการนะครับก็เป็นเชลซีชนะ หนึ่งศูนย์ เสมอกัน สองสอง เสมอ สองสอง แล้วก็ยูเวนตุสชนะ สามศูนย์ และครั้งสุดท้ายล่าสุดนะครับเจอกันเมื่อวันที่สามสิบเดือนเก้าปีสองหนึ่งนะครับเป็นยูเวนตุสเปิดบ้านชนะเชลซีไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็เจอกันทั้งหมดห้าครั้งนะครับเป็นยูเวนตุสชนะไปสองเชลซีชนะหนึ่งแล้วก็เสมอกันสองครั้งครับส่วนตารางการแข่งขันของทั้งคู่นะครับคู่นี้นะครับ เชลซีเจ้าบ้านนะครับลงเตะมาแล้วสี่นัดชนะสามไม่เสมอนะครับแพ้หนึ่งนะครับได้หกเสียหนึ่งมีเก้าคะแนนตอนนี้ก็รั้งอันดับสองของตารางกลุ่ม H ขณะนี้นะครับส่วนทีมเยือนยูเวนตุสครับลงเตะมาแล้วสี่นัดชนะสี่นะครับยังไม่เสมอยังไม่แพ้นะครับได้เก้าเสียสองมีสิบสองคะแนนรั้งอันดับหนึ่งของกลุ่ม H ขณะนี้ส่วนราคาคู่นี้นะครับออกมาเป็นอย่างไรและเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูที่ราคากันเลยครับ เลทเปิดมาวันนี้นะครับให้เชลซีนะครับเจ้าบ้านเป็นต่อครึ่งควบลูกขาวครับส่วนสูงต่ำนะครับเปิดมาที่สองลูกครึ่งลบห้าครับส่วนราคาของครึ่งแรกนะครับเปิดมาที่ให้เชลซีนะครับเป็นต่อเสมอควบครึ่งขาวส่วนสูงต่ำของครึ่งแรกเปิดมาที่หนึ่งลูกลบห้านะครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้อาจารย์เคนโดจอดเถอะกูจะลงก็ขอเลือกฟันธงไปที่ เลือกให้ลองยูเวนตุสไปดีกว่าครับคู่นี้อาจารย์มองนะครับจากฟอร์มของทั้งคู่นะครับค่อนข้างสูสีกันทีเดียวนะครับตอนนี้ทั้งคู่ถือว่าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีทั้งคู่เลยนะครับเชลซีนี่ล่าสุดครับหกเกมหลังสุดพวกเขาชนะไปถึงห้าแล้วก็เสมอไปหนึ่งนะครับอาจารย์ถึงมองว่าว่าฟอร์มดีจริงๆนะครับส่วนยูเวนตุสครับก็ไม่ขี้เหร่นะครับฟอร์มสามนัดหลังสุดของพวกเขาชนะถึงสามนัดรวดเลยนะครับก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีเช่นเดียวกันนะครับกับ สถิติที่ทั้งทั้งคู่เคยเจอกันมานะครับก็เป็นยูเวนตุสที่ทำได้ดีกว่าอยู่เล็กน้อยนะครับโดยการชนะชนะไปสองนะครับเชลซีชนะได้หนึ่งครั้งแล้วก็เสมอกันไปสองครั้งนะครับและเป็นสองเกมหลังสุดสองปีหลังสุดนะครับที่เจอกันก็เป็น ยูเวนตุสที่ทำได้ดีกว่าเชลซี ตลอดเลยนะครับอาจารย์ก็จึงมองว่าวันนี้กับราคาเปิดมาที่ให้เชลซีเป็นต่อถึงครึ่งควบลูกขาวนะครับสูงต่ำเปิดที่สองลูกครึ่งลบห้าแบบนี้อาจารย์มองว่าน่าลองมากๆครับโอกาสที่ทั้งคู่นะครับจะกอดกอดคอก็แบ่งแต้มกันไปก็เป็นไปได้สูงนะครับคู่นี้ก็อาจารย์มองว่าน่าจะกอดคอกันเข้ารอบครับเพราะว่าคะแนนทั้งคู่นะครับนำที่สามที่สี่ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับน่าจะกอดคอกันเข้ารอบคู่นี้ก็แบ่งแต้มกันไปนะครับอาจารย์จึงมองว่า ฟุตบอลแบบนี้วันนี้ดูแล้วน่าลองนะครับลองยูเวนตุสไปดีกว่าครับคู่นี้ สรุปผลทีเด็ดบอลวันนี้บอลสเต็ปสองหลังโกรายวันของอาจารย์นะครับก็คือให้ ต่อแมนยูและให้ลองยูเวนตุสไปครับรับทรัพย์แน่นอนนะครับคืนนี้อย่าลืมนะครับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่อยากร่วมสนุกทายผลไปกับอาจารย์หรือว่าร่วมดูหน้าน้ำแบบอาจารย์แบบนี้นะครับก็แอดไลน์กันมาได้ที่ แอท โคปาเจ็ดแปดเก้า ครับหรือว่าใครที่อยากได้คู่บอลแบบ วี ไอ พี หรืออยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี บวกของอาจารย์ก็แอดมาได้ที่ เคนโดโกตี้เจ็ดแปดเก้า ครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้านะครับเพียงท่านทำตามกติกาที่อาจารย์ให้ไว้ท่านก็จะได้เข้ากลุ่มและได้รับ วี ไอ พี ของอาจารย์กันแบบฟรีๆนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับย้ำนะครับเพื่อนๆวันนี้คือความคิดเห็นและทัศนะส่วนตัวของอาจารย์นะครับเพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรหรือเห็นต่างยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกับอาจารย์ได้เลยครับที่ใต้คลิปขอแบบสุภาพสุภาพนะครับทุกท่านไม่ว่ากันครับทุกท่านครับหรือว่าใครนะครับที่อยากร่วมสนุกกับอาจารย์ก็แอดไปได้ที่ แอท โคปาเจ็ดแปดเก้า ครับเว็บดีมั่นคงปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับอาจารย์กล้าการันตีนะครับก็ตอนนี้ฝากถอนรวดเร็วนะครับเป็นระบบ auto ทั้งหมดแล้วก็แอดกันเข้าไปได้เลยนะครับ แอท โคปาเจ็ดแปดเก้า ครับสำหรับทีเด็ดบอลวันนี้บอลสเต็ปสองหลังโกรายวันผมอาจารย์เคนโดจอเถอะกูจะลงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเล่นหากันแบบมีสติทุกท่านด้วยนะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านครับพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ